ขวัญใจทั้งประเทศส่องเจ็ดนางเอกดาวค้างฟ้ายิ่งนานก็ยิ่งสวย ไม่ว่าจะผ่านผลงานละครมากี่เรื่องต่อกี่เรื่อง ก็ยังคงเป็นนางเอกที่ตราตรึงใจเหล่าแฟนๆชาวไทยมาเสมอ งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ เจ็ด เจนี่อัลภาคนางเอกสาวสวยที่มีผลงานในฐานะนางเอกมาหลายต่อหลายเรื่อง ส่วนเรื่องที่สร้างชื่อให้กับเธอจนเป็นที่รู้จักและมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คือเรื่องแรงเงา กับบทบาทฝาแฝดมุนินและมุตา ก่อนที่เธอจะฝากฝีมืออีกครั้งกับเรื่องเพิงบุญ ที่ก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะกลายเป็นคุณแม่แล้ว แต่เธอก็ยังได้รับบทบาทนางเอกมาจนถึงตอนนี้ ซึ่งละครเรื่องใหม่ของเธอที่กำลังจะได้ชมกันนั้น ก็คือเรื่องมัดหัวใจยายซุปตาที่ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มกราฟคณาวุฒินั่นเอง อันดับ หก ชมพู่อารยา อีกหนึ่งคุณแม่ซุปตาสุดฮอต เจ้าแม่แฟชั่นนิสต้าของเมืองไทย ที่เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการประกวด Miss Motor Show ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และผลงานสร้างชื่อของเธอก็คือเรื่องหมอลำซัมเมอร์ ก่อนจะสร้างตำนานอีกครั้งในบทบาทนางร้าย อย่างเรยา จากละครเรื่องดอกส้มสีทอง จนสามารถคว้ารางวัลมาได้อย่างมากมาย แม้ตอนนี้จะไม่ได้รับเล่นละครแล้ว แต่ก็ยังคงกลายเป็นดาวค้างฟ้ามาจนถึงตอนนี้เลยล่ะค่ะ อันดับ ห้า กบสุวนันท์ คุณแม่นางเอกคนสวยที่ก็เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุเพียง สิบสี่ ปี มีผลงานละครมาแล้วอย่างหลากหลาย ซึ่งล้วนแต่เป็นประสบการณ์การแสดงที่ทำให้นางเอกสาวคนนี้สามารถเข้าถึงได้ทุกบทบาทตัวละคร แม้ครั้งหนึ่งจะห่างจากวงการไปมีครอบครัว แต่สุดท้ายเธอก็หวนเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับผลงานละครเรื่องน้ำเสาะทราย และเรื่องบาปรัก ก่อนที่จะมีผลงานละครออกมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว อันดับ สี่ แอปทักษอร ที่เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นครั้งแรกจากการถูกทับทาม จนมีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย ส่วนผลงานเด่นของเธอที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องจำเลยรัก ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอจนเป็นที่รู้จักไปทั่วบ้านทั่วเมือง ก่อนจะลาวงการไปมีครอบครัวและหวนกลับมาอีกครั้งกับละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ซึ่งฝีมือการแสดงและความสวยก็ยังเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ อันดับ สาม นุ่นวรนุช เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีผลงานละครเรื่องแรกคือปอบผีฟ้า และมีผลงานอื่นๆในวงการบันเทิงอย่างล้นหลาม ส่วนผลงานที่ตาตึงใจใครหลายๆคนก็คงจะเป็นแม่ไอสะอื้น ซึ่งจากนั้นเธอก็ได้เดินบนเส้นทางบันเทิงในฐานะนักแสดงอิสระ และประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้ร่วมงานกับช่องต่างๆมากมาย อย่างเรื่องเกมรักเอาคืนทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ในบทบาทของนางเอกที่ได้ใจคนดูไปอย่างมากมายเลยทีเดียว อันดับ สอง แอนทองประสม ถือว่าเป็นเจ้าหญิงของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ ซึ่งเธอเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการถ่ายแบบให้กับนิตยสาร และมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในเรื่องโกจ่าป่านะโก ซึ่งในขณะนั้นสาวแอนมีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น ก่อนจะลุยงานถ่ายละครอย่างต่อเนื่อง อย่างเรื่องสองนารี แรงเงา อุ้มรัก และอีกมากมาย ซึ่งด้วยความที่เธอนั้นเป็นนักแสดงยอดฝีมือ จึงสามารถกวาดรางวัลมาได้อย่างล้นหลาม และก็ยังคงมีดีกรีเป็นถึงนางเอกมาจนถึงตอนนี้เลยล่ะค่ะ อันดับหนึ่ง อ้ำพัชราภา ไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลคนนี้ เพราะเธอยังคงเป็นนางเอกที่ครองบัลลังก์อย่างเหนียวแน่นสุดๆ มีผลงานสร้างชื่ออย่างมากมาย ทั้งบทบาทนางเอกและนางร้าย อย่างเรื่อง สามสิบ กำลังแจ๋ว และเรื่องเมียหลวง ซึ่งเธอก็ทำได้ดีในทุกๆบทบาท ในขณะที่ผลงานล่าสุดของเธอก็คือเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจ บวกกับใบหน้าที่ยังสวยไม่ส่าง เลยทำให้ไม่มีใครโค่นเธอลงได้เลยจริงๆ